ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมพวกเราคำนาเกี้ยวนะครับ ทุกท่านในวันศุกร์นะครับผมที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับทุกท่านเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับผม ก็วันนี้หกคำก็จะทำการจกจ่อหรือว่าเก็บรังไหมนะครับท่านจากที่เราเลี้ยง อันนี้เป็น รังไหมวันแรกของชุดที่สองนะครับทุกท่านชุด ชุดที่หนึ่งเราสาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน ได้ไหมน้อยประมาณครึ่งกิโลนะครับผม นะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นชุดที่สองนะครับท่านเป็นไหมสุกวันแรกนะครับผมภาพในจอ ก็จะยังมีแบบตัวที่อาจจะมีตัวที่ไม่แข็งแรงนะครับมีตายบ้างตัวสองตัวดูตัวนี้ ขนาดเป็นตัวสีดำๆแล้วก็ยังไม่ตาย <laughs> เขาก็ยังดิ้นๆอยู่เนาะนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไหมอีกพันหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับผม ที่เราเลี้ยงทางทุกท่านสังเกตจะเห็นว่ารังไหมมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมในแต่ละชุดที่เราเลี้ยงเพราะว่า เราพยายามที่จะเลี้ยงเพื่อที่จะเตรียมพัฒนาสายพันธุ์นะครับทุกท่านนะครับผม ไอ้รุ่นนี้จะได้ทั้งหมดนะครับผมน่าจะได้ประมาณ รังไหมประมาณสิบกระด้งนะครับผมเพราะว่าเขาได้อยู่ประมาณรวมๆกันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ จอนะครับผมท่านเพราะมันจะมีไข่ฝากอีก นะครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บรังรังก็ รังไหมของพันธุ์นี้จะเป็นรังขนาดกลางนะครับทุกท่านนะครับผมแล้วว่าอาจจะเป็นที่เกิดจากช่วงที่เราดูแลเขาคือเราเอาเขาไว้แน่นนะครับผมเอาไว้ค่อนข้างแออัดนะครับผม เขาก็เลยตัวเล็กนะครับผมทุกท่าน แต่ว่ารังนี้ก็คือแก่นนะครับผม ครับผมรังแน่นแก่นได้ไหมเยอะนะครับผมสาวง่ายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะสาวนะผมเราจะสาววันละประมาณสามกิโลนะครับทุกท่านนะครับผม แต่ละรุ่นก็ประมาณสิบ สิบถึงสิบห้ากิโลนะครับผมก็สามประมาณสามวันนะครับผม จ่อก็จะมีจ่อใหญ่จ่อเล็กนะครับท่านนะครับผมสำหรับพันธุ์ไหมก็เราก็คัดไว้แล้วนะครับผมครับ เราจะคัดไว้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับผมไว้แต่ละชุดเพื่อที่จะเอาไว้เลี้ยงพัฒนาต่อไปนะครับผม เดี๋ยวท่านใดที่สนใจพันธุ์ไหมก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามานะครับผมเพราะว่าในช่วงเดือนธันวาเนี่ยเราก็จะเริ่มนะครับผมไอ แบ่งปันพันธุ์ไหมเพื่อที่จะกระจายไปสู่ผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยงนะครับทุกท่านก็ไม่ต้องเลี้ยงเยอะนะครับผมสัก สิบถึงยี่สิบ กระด้งก็พอเพราะว่าช่วงนี้ใบหม่อนก็จะขาดแคลนหน่อยนะครับผมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราเก็บรังไหมกันก่อน กิจกรรมภาคบ่ายวันนี้เมื่อเช้านี้เราไปวัดทำบุญนะครับทุกท่านก็หมู่คำก็น้อมนำบุญนำบุญมาฝากทุกๆท่านนะครับผม เดี๋ยวอีกสักหน่อยได้ชมนะครับผมงานทอนะครับผมทุกท่าน สวยงามแน่นอนนะครับผม คือเป็นกำลังใจให้พวกคำด้วยนะครับทุกท่านนะครับผม แล้วก็ช่วงประมาณปีหน้านะครับทุกท่านช่วงหน้าร้อนนะครับผมสัก สักประมาณปลายปลายกุมภานะครับผมถึงต้นมีนานะครับผมก็จะเป็นคอลเลกชันอีกชุดหนึ่งเป็นคอลเลกชันฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับทุกท่านนะครับผม ก็จะเป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่าสลงไหมหูคำวารีมรกตนะครับผม ก็จะเป็นโทนสีออกไอ สวยงามอีกสีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวท่านใดที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับผมเดี๋ยวประมาณ ช่วงต้นต้นธันวาเดี๋ยวเราเปิดให้สั่งจองกันไว้นะครับผม ว่าจะทอสักประมาณสามผืนนะครับผมว่าสำหรับสำหรับสโลงไหมวารีมรกตนะครับผม ก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม คือแบบเราก็วาดไปแล้วนะครับทุกท่านนะครับผมแต่เราไม่ได้บอกว่าตัวไหนคือสโลงไหมวารีหกคำมรกตนะครับผม สโลงไหมหกคำวารีมรกตเนาะ นะครับผมซึ่งแบบเราก็เขียนไว้ นะครับผม เราก็ปรับแค่สีนะครับผม ครับรังไหมสวยๆทุกท่าน ได้ไหมเยอะนะครับผมรอบนี้ก็รวมๆกันสาม สามชุดนะครับทุกท่านก็น่าจะได้ไหมประมาณ ไหมน้อยเกือบสองกิโลอยู่นะครับผมทุกท่านนะครับผม เพราะว่ารังเขาแก่นแล้วเขาได้ไหมไหมเยอะนะครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นรังพันธุ์พื้นบ้านรังไม่ใหญ่มากนะครับผมแต่ว่า สาวนี่ ใช้เวลานานนะครับท่านเหมือนสาวสามกิโลก็นานนานอยู่นะครับผมซึ่งเราจะไม่สาวมากเพราะว่าบางทีเราสาวเยอะๆมากต่อวันเนี่ย เราก็จะเหนื่อยล้านะครับท่านพอการเหนื่อยล้าปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลต่อคุณภาพของเส้นไหมด้วยถ้าเป็นไหม ไหมบ้านสาวมือเพราะว่าเมื่อคนสาวเริ่มเหนื่อยล้านะครับท่านบางทีกำลังใจเนาะมันก็จะแบบเหนื่อยนะครับผมทุกท่านก็จะรีบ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 สาวให้เสร็จแบบนี้ครับผม ก็จะส่งผลต่อความสม่ำเสมอของการสาวไหมด้วยครับผมซึ่งคำก็คำนึงถึงตรงนี้นะครับผมซึ่ง เป็นจุดที่มีความละเอียดอ่อนนะครับผมทุกท่านที่เราต้องใส่ใจคือเราควรที่จะสาวนะครับผมตามกำลังแบบว่าเอาพอดีพอดีนะท่านสาวเสร็จไม่ค่ำมากแล้วก็ได้พักนะครับผมหรือว่าจัดสรรเวลาแบบช่วงที่สาวเป็นช่วงที่ว่างแล้วก็เราพักผ่อนได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับผม ก็จะทำให้เส้นไหมของเราที่สาวได้มีคุณภาพที่ดีนะครับทุกท่านมีความสม่ำเสมอนะครับผมเพราะว่าทำอะไรก็ตามถ้าเร่งรีบเกินไปเนาะนะครับผม ก็จะส่งผลได้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราเก็บรังไหมต่อกันนะครับทุกท่านสำหรับช่วงนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ